บ่าวสมหมายมาเห็นรถเพิ่นสิแก่ไปไสพี่น้องอันนี้เบิ่งเอานี่ป๊อนี่
แกไปให้สาขา
โอ้ยรถแก่รถมีแต่รถหรูๆครั้งแรกเดียว
ฝากไปแล้วเบิ่งในสิลงทางด่วน
นี่เลยสิลงทางด่วนน่ะเด้อสาวลาวเอ้ยนี่ๆๆๆป้อมเก็บเงินคือกันบ่เนาะนี่เนาะโอ้อีสิพาดครับสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พบพ้อกับบ่าวสมหมายแล้วเนาะพี่น้องเนาะบ่าวสมหมายไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งเนาะคลิปที่ว่าสาวลาวที่ว่าอัดคลิปออกมาเนาะบอกว่าคนไทยอิจฉาทางด่วนประเทศลาวป๊าดเจ้าได้จังกล้าเว้าเนาะสาวเนาะเจ้ามาเบิ่งนี่เด้อนี่ฝากคลิปนี้เฉพาะฝากถึงสาวลาวคนนั้นเฉพาะเลยเนาะเจ้ามาเบิ่งทางด่วนประเทศไทยเนาะจักเลนเจ้าว่าทางด่วนบ้านเพิ่นนี่เพิ่นสิไปออนซอนหยังทางด่วนสองเลนติดกับพื้นจะแตดตะแลดตะแลดอยู่นั่นน่ะมาเบิ่งทางด่วนประเทศเพิ่นนี่ยกระดับความสูงก็ตึกจักสิแม่นจักชั้นเนาะ
ป้อมเก็บเงินคือกันบ่ว่าครับ แล่นบ่ได้พะวงว่างัวสิข้ามทางไปทาง
แม่นบ่ว่าแล่นนี่บ่ต้องพะวงว่าหยังอีกว่างัวสิแล่นตัดทางว่าแบ้สิแล่นตัดถนนบ่มีเจ้าไปเห็นทางด่วนอันอยู่เวียงจันทน์ส่ำนั้นแล้วเจ้ามาเบิ่งดูทางด่วนอยู่ประเทศไทยเนาะจักเลนเจ้าว่า หกเลนสวนกลับเนาะ
เออ
เบิ่งเอานี่นี่คืออยู่ทางด่วนลอยฟ้าเด้นี่พี่น้องเอ้ยนี่
ไฟเขาก็ห้าสิบเซนห้าสิบเมตรห้าสิบเมตรเสาหนึ่งเสาหนึ่งญี่ปุ่นเป็นอะไรกลางคืนไฟอยู่เลย
เออ ประมาณกิโลละสองต้นนะ
ไฟแมงดา
ไฟแมงดานี่มาเบิ่งเอานี่เนาะ
ไม่ได้บูลลี่เนี่ยแต่เขาบอกว่าใช่ไหม
สิไปบุหรี่จังไดนี่มันแม่นเรื่องจริงเนาะนี่เบิ่งเอานี่ถนนว่าเฮาเว้าเอาบ่นี่ก็ดีกว่ามันดีมันต่างกันจักก็ได้เท่านะกับถนนทางด่วนประเทศลาวอะแบบว่าสวนกันไปมา
เออ
สองเลนน่ะ
ติดดินว่า
ติดดินพร้อม
งัวกะแล่นแบกกะแล่น
แม่น
ขี่มาได้ดีผู้อยู่ผู้ก็อีหยังสิพุ่งออกมา
อ่า
แต่อยู่นี่บ่มีเด้บ่มีแนวพุ่งเด้อยู่
บ่จัก บ่มีเลยเนาะเบิ่งมันสูงสูงก็สูง
นี่แกถือตรวจจับความเร็วซื่อๆเด้แต่เจ้าฟ้าวหลายก็อันตรายรถเขาก็บ่ให้แล่นเกินลิมิตว่าน่ะ
ตึกจักชั้นพี่ว่าเอาเนี่ย
เออ
ตึกหกชั้นเจ็ดชั้นนั่นสูง
บ่ได้จะ
ทางด่วนสูงส่ำตึกหกชั้นเจ็ดชั้นน่ะคิดเบิ่งนี่มาเบิ่งเอานี่นี่คือทางด่วนประเทศไทยนี่เบิ่งเอานี่เบิ่งเอานี่เบิ่งเอาจักเลนเจ้าว่านี่เอา
ด่านเก็บเงินคือกันบ่แม่น
มันแตกต่างกันเด้
บ่
เออมันคนละอันนั้นเลยเด้นี่เบิ่งเอานี่เด้อนี่นี่พี่น้อง อ๋อนี่นั่นอัตโนมัติพร้อมพี่น้องแล้วบ่มีแต่ว่าสิทางนี้ทางเดียวเด้พุ่นก็ขึ้นขึ้นก็ต่างหากเด้ลงก็ต่างหากเนาะ
เออ
ว้ายเบิ่งเอานี่ข้อยละยังอายแทนเจ้าอยู่สาวลาวคนนั้นเนาะเราว่าเบิ่งเอาผู้ความโก้ความอินเตอร์ของเพิ่นเนาะผู้
บ่เคยมาเมืองไทยจักเทื่อวะ
เออบ่เคยมาเมืองไทยจักเทื่อบ่จักสาวลาวคนนี้เนาะเบิ่งเอาตึกว่าเว้าเอาบ่นี่เจ้าคิดว่าอิหยังอันนี้คอนโดเด้เนาะเออ
แม่น
คอนโดเด้เนาะ
เออ
นี่เบิ่งเอานี่
โด
นี่แหละคันบ่เห็นคือบ่าวสมหมายแหละอย่าไปเว้าเด้ออายเพิ่นเนาะก็แค่ทางด่วนสองเลนซื่อๆอันนี้เบิ่งเอานี่บ่ดูสวนกันไปมามีแนวกั้นกลางอีกเนาะ
เออ
แล้วก็หลอดไฟเพิ่นนี่ก็สุดยอดเลยสุดทางสุดเส้นทางกับพวกที่มักบุหรี่เนาะ
อืม
ให้มาตีหูตีตาเบิ่งแหน่คักๆออกจากถ้ำมาได้แล้วซุมหมู่เจ้าน่ะ
บ่แม่นเราเป็นหลานมนุษย์ถ้ำบ่
ย้านอยู่ล่าสุดนี่ก็มนุษย์ถ้ำก็เริ่มออกมาอันนั้นแหละเด้
อิหยัง
ออกมาขอขอโทษขอหยังแหละดิ
อ๋อ
เออเมื่อมาได้เห็นถนนประเทศไทยทางด่วนประเทศไทยบ่ว่าหน้าฝนหน้าแล้ง
เพิ่นได้เห็นเด้
เออโหเบิ่งเอาพุ้นนกใหญ่ก็ขึ้นแล้วพุ่นน่ะพุ่นน่ะเบิ่งเอาพุ้นเครื่องบินก็ขึ้นว้าวนี่แหละความเจริญของเพิ่นน่ะบ่ว่าจะทางอากาศทางบกทางน้ำเนาะ
อืม
มีเบิด
ค่อยเฮ็ดไปมันก็บ่พัฒนาคือเขาเจ้าล่ะแต่ว่าก็ค่อยๆพัฒนาไปมันสะดวกสบาย
แต่ผมนี่งึดนี่ติประเทศที่พัฒนานี่ยังบ่ทันเห็นอิหยังจักอย่าง
เอ้าเขาเจริญแล้วบ่เพิ่นว่า
ถนนอัน เจริญแล้วนี่พ้นทุกข์แล้วนี่
เออพ้นทุกข์แล้ว
<laughs> เบิ่งเอาพู้หลายๆเส้นหลายๆสายมาประกบเข้ากันน่ะ
เออ
ความสามารถของเพิ่นนี่คือสุดยอดเลยแหละเนาะ
มาง่ายตั่ว
แม่น
ลงไสก็เฮ็ดลงไป
โอ้ เบิ่งเอาพู้บินเจริญเซินเจริญเซินอยู่พู้นบ้านเราเอิ้นหยังอันนั้นยนต์แน่
ยนต์เออยนต์
เออ
พู้น
บ้านเพิ่นเอิ้นเครื่องบิน
หนึ่งก็ขึ้นไป
พู้น
ไล่ด่ากันอยู่
ขึ้นมาอีกแล้วทางนั้นพู้นเห็นบ่ไหล
อันนี้
ไหลดากันมาพู้นพี่น้อง
สนามบินสุวรรณภูมิ
อืมอยู่ตรงนี้ก็บ่ทางกับสนามบินสุวรรณภูมิเนาะพี่น้องเนาะบ่อนเสาสูงๆตัวนั้นน่ะเด้
นี่
สนามบินสุวรรณภูมิแต่ยังงึดกับยังค้างคาใจกับสาวลาวอยู่นะไปเว้าว่าจั่งใดว่าคนไทย
เป็นหลานมนุษย์ถ้ำเว้ยเบิ่งแล้ว
อิจฉานี่ เออสงสัยยังบ่ทันออกมาแต่แต่รูอยู่นะ คันคลิปนี้ฝากฝากพี่น้องทุกๆคนเนาะแชร์แชร์ได้หลายๆเนาะผู้ใดรู้จักคลิปแล้วก็แชร์ไปให้เราเบิ่งนำแหน่ว่ามาเบิ่งทางด่วนนี่ๆๆทางด่วนประเทศไทยเพิ่นยกสูงขึ้นมาจักสิแม่นจักเมตรเนาะ
เออไม่ว่ามันสิ
เออ
เจ็ดแปดสั้นมันเจ็ดก็ได้
เบิ่งเอานี่ตึกความสูงตึกจักชั้นอันนี้หลายชั้นอยู่ครึ่งหนึ่งของตึก
<laughs>
<laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยบ่ต้องเว้าอิหยังมากมายเนาะแค่หลอดไฟเพิ่นนี่ก็กินขาดแล้วนะกับอย่างหนึ่งนะทางไปหน้าเพิ่นน่ะ
เออ
ยังดีกว่า
เนี่ย
เออ
คอนกรีตเนาะ
ทางสิขึ้นทางด่วนน้ำเพียงกลางขานี่
บ่อยู่
เป็นบ่อ
ญี่ปุ่นบ่
เออเป็นบ่อเป็นหลุมอยู่
อืม
พังแล้วพังอีกบ่ซ่อมจักเทื่อ
บ่มีงบ
จักงบผม
เรื่องเรื่องเรื่องงบมี
งบมี
แต่เงียบ
แต่เงียบบ่อยากเว้าแรงคันเว้าแรงแล้ว
เดี๋ยวก็เจ้าที่จับ
เออเขาเจ้าสิจับเนาะพี่น้อง
เขาจะเป็นใครบ่
เฮาสิเป็นไข้นี่ให้เบิ่งเอานี่มาเบิ่งคักๆเลยบ่สมัยบรรยายทางด่วนนี่จนบ่อยากถูกเลยเบิ่งพู้นอันนั้นก็ขึ้นมาก็ออกมาใส่กันอีกเด้นี่ๆๆเห็นบ่นี่นี่ๆเบิ่งเอานี่ถนนเพิ่นนี่นี่เบิ่งเอานี่คือเฮาเห็นกับตาเฮาเองเฮามาเบิ่งเฮามาสัมผัสกับตัวเฮาเองเฮาเว้าได้เนาะนี่เนาะ
เออ ว่ามันว่ามันเห็นในคลิปช่องใน YouTube อยู่อย่างมา
แม่นเฮาไปเห็นใน YouTube กับภาพตัดต่อ เอ ไอ อันนี้คือเรียวๆเลยพี่น้อง
นั่งรถยุดยุดนั่งรถอยู่เทิงด่วนนี่แหละดิ
นี่ ทางอย่างนี้ทางอากาศมา
อากาศยานสุวรรณภูมิ
เออคนมีเบิดบ้านเจ้านี่ไปนี่หาแนมเบิ่งป้ายสิบอกทางนี่บ่มีเด้เออนี่เบิ่งว่าแล่นเร็วก็มี
ขับเร็ว
จับความเร็วอีก
อืม
อ๋อไปไสอันนี้โผเบิ่งนี่ทางด่วนมันความยาวความไกลชลบุรีพัทยา
เออ
จากกรุงเทพ
ผมมีลองเบิ่งป้ายเอา
เออบ่มีหลงเบิ่งป้ายเอ้าพี่น้องนี่แหละเพิ่นว่าอิหยังคันว่ารถเสียรถหยังข้างทางยังมีโทรศัพท์ให้โทรฟรีเนาะ
เออโอเค
โทรฟรีเด้เนาะ
โอพี่ เอส โอ เอส โอ เอส นี่ก็คือขอความช่วยเหลือฉุกเฉิน
อ๋อนี่เห็นบ่ตู้โทรศัพท์พี่น้องเห็นบ่นี่
นี่เห็นบ่นี่ตู้โทรศัพท์เห็นบ่ เออโทรไปตำรวจเขาก็ขึ้นมา
นี่ ตู้โทรศัพท์เด้นี่
อืม
เบิ่งเอา
หลายคนบ่มีมือถือ
ห่างกันห่างกันประมาณจักกิโลบ่ฮอดกิโล
บ่ถือมันแค่เม็ดเองนะ
บ่ฮอดสองร้อยเมตรสามร้อยเมตรเนาะนี่
สองร้อย ประมาณร้อย
มีอีแหละนี่เบิ่งเอานี่ความแตกต่างอะความพัฒนาของเพิ่นน่ะ เบ้ยบ่อยากเว้านะสาวลาวเจ้าอย่ามาเว้า คันเจ้าบ่เห็นเจ้าบ่เคยมาประเทศไทยเจ้าอย่ามามาเว้าจักเทื่อเด้ออายเขาเนาะนี่คือ
อายแท่น
ฮะ
อายแท่นบ่
อายแทนแล้วเนาะ
บ่เห็นแล้วมาเว้า
เออบ่เห็นแล้วมาเว้านี่
ซ้ำไปหาปลาหนูบ่โอ้ย
ซ้ำไปหาป้านั่นแหละ
บ่มีปลาแล้วคุยว่าซั่นที่ได้หลายติ
เออ ได้ปลาตัวเดียวก็ว่าได้แต่ปลาเต็มคลองนี่
เออ
มันบ่แม่นเจ้าต้องมาหัดมาสัมผัสด้วยตาด้วยตัวเองและมาเบิ่งด้วยตาตัวเองมาบ่ต้องไปฟังคนอื่นเว้านะมาเบิ่งโลดคันว่าบ่เชื่อคันว่าบ่าวสมหมายเว้าเอานี่เนาะพากพู้นแหละ
อิจฉาทางด่วน
เออไปอิจฉาทางด่วนประเทศลาวอู้ยบ่จักขี้แบ้บ่จักขี้งัวขี้เป็ดขี้ไก่เต็มถนนอยู่บ่ได้
ลาวกันลาวกันก็บ่มี
ลาวกันก็บ่มีคันพลาดมาปึ๊บสมมุติพลาดมาปึ๊บ
สมมุติแม่แล่นออกมาต่ำตึมนี่ก็คือ
สวนกันเลย
อ๋ออืมทางทางทางด่วนเขาเอิ้นทางด่วนเสมอภาคแต่ว่าซั่น
แม่นเสมอต้นเสมอปลาย
เสมอภาคเสมอต้นเสมอปลายเสมอภาคนี่คือไปได้ทุกคนสู่อย่างสู่แนวบ่
เออ เบิ่งบ่ความอลังการของเพิ่นรถสิบล้อหนักจักแม่นจักตันยังแล่นบนทางด่วนได้คิดเบิ่งเอาประเทศไทยนี่แล่นบ่ได้แค่อิหยังนะรถตุ๊กๆมอไซค์
มอไซค์ สามล้อ
สามล้อเนาะ
ห้ามขึ้น
เออห้ามขึ้นเด็ดขาดแต่เจ้าไปเบิ่งทางด่วนบ้านเจ้าติรถอีแต๊กยังขึ้นน่ะ
บ่
เออ
ทางด่วนจังได๋รถอีแต๊กขึ้นได้
เอ้าเขาปล่อยเขาเขาให้ขึ้นขึ้นเด้
ว่า
เออรถอีแต๊กก็ขึ้นได้
เสียเงินด้วยกัน
เสียเงินคือกัน
อ๋อเอาแท็กซี่แต่สมมุติขึ้นทางด่วนก็เอาขึ้นมาเมื่อกี้นี่พอขึ้นมาแล้วแล้วปุ๊บถ้าคนอยู่บ้านบ้านนี่เขาจะขึ้นเขาบ่ได้เสียเงินตั้งแต่ขึ้นซื่อๆเลยน่ะ
ขึ้นซื่อๆนี่แหละ
เว้ยครับแต่มันก็สิทางด่วนติ
ก็นั่นแหละจังว่าด่านเก็บเงินซื่อๆจังว่า
เออซุ่มเหมือนมาขึ้นก็เสียเปรียบตัวซั่นน่ะ
ก็นั่นแหละ
เออนี่นี่สมมุติป้ายทางด่วนเนาะ
แม่น
เอากับโตมานี่ขึ้นเสียปุ๊บแต่บัดนี้บ้านพ่อใหญ่นั่นอยู่หม้องป้ายนั่นเราจะขึ้นแล้วก็แวะขึ้นเลยปึ๊ดเลย
แม่น <laughs> ปึ๊บขึ้นมาปึ๊บเจ้าก็เสียเงินแล้วนี่
เออ
เสียเงินปึ๊บบัดนี้ไปลงจักสิไปลงอยู่ไสก็แล้วแต่เจ้าเขาก็แวะคันบ้านเราอยู่นี่เราขึ้นมาปึ๊บเราเสียเงินปึ๊บแล้วก็แวะคันบ่ขึ้นคันบ่เสียเงินเขาก็บ่ให้ขึ้นเด้บ่าวสมหมายมาเห็นรถเพิ่นสิแก่ไปไสพี่น้องอันนี้เบิ่งเอานี่ป๊อนี่
แกไปเห็นสาขา
โอ้ยรถแก่รถมีแต่รถหรูๆครั้งแรกที่ว่าเราเคยเห็นเนาะ โอ้ ไปเห็นคลิปหนึ่งที่ว่า คนลาวบ่เคยเห็นว่ารถเพิ่นแก่รถแบบนี้แหละลุมกันไปเบิ่ง แล่นกันไปเบิ่ง อ๋อนี่สิขึ้น สิลงทางด่วนเด้อนี่เนาะ
ฝากไปแล้วเบิ่งในสิลงทางด่วน
นี่เลยสิลงทางด่วนน่ะเด้อสาวลาวเอ้ยนี่ๆๆๆป้อมเก็บเงินคือกันบ่เนาะนี่เนาะ
ความเก็บเงินคือกันบ่ว่าถามว่า
โอ้ Easy Pass คนน่ะปีดโอ้ โอ้ สัตว์ยาวๆกันไปเลยพี่น้องโอ้
ก็พวกเขาก็ พวกเรา
ชลบุรีมีภูเขานำเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ภู อ๋ออันนี้ทางอิหยังนี่ นะ
แล้วก็ มาเที่ยวทะเลกันรถมันเลยติดตรงทางด่วน
อ๋อวันหยุดยาวเนาะ
แม่น
วันหยุดยาวคนมาเที่ยว
บางคนก็ วันเสาร์อาทิตย์ก็พาลูกพาหลานมาเที่ยวใกล้ๆบางแสน
โอ้โหพู้นพี่น้องโอ้โธ่ อยู่แถวใดวะนี่
อันนี้ก็ ลงไปนี่ก็จะเป็นอมตะนครชลบุรีนี่ทางเข้า ตรงไปนี่ก็จะเป็น ชลบุรีบางแสน
อ๋อ
ตะวันออกมาตะวันออก
โอ้โหรถเพิ่นขนอิหยังพี่น้องอันนี้อ๋อ
ผมไกลตัวนี้
รถขนไก่
เออไปรับไกล
เอาสิบล้อไปขนเลยไก่ก็ได้ป๊าดโธ่ โอ้ ออกมาเทื่อนี้ก็จะเห็นมีแต่รถบรรทุกเนาะ รถบรรทุกหลายเนาะพี่น้องอ๋อ
เมืองอุตสาหกรรมนี่สิมีแต่รถบรรทุก มันไประยองไป
อ๋อ
เขาก็จะบอกเลย ไปใส่มาใส่รถติดบอ ใส่กะทิใส่กะทิ
มีป้ายบอกเบิดเลยเนาะ โอ้
มันติดมองที่ไปนี่คนที่ไปทางนี่มองเดียวกันเลี่ยงออกไปทางพ้นมันจะรถติด
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อนี่เด้อพี่น้องพุ่น ถนนหนทางบ้านเพิ่นโอ้ยพุ่นแยกออกไป จะแม่นแยกออกไปหลายเนาะ หลายเส้นหลายสาย โอ้ อยู่มาประเทศไทยนี่ยังเห็นภูคือกันเด้พี่น้องเอ้ยบ่สมายนี่เด้ บ่ได้เห็นแต่อยู่บ้านเด้ โอ้ สะพานกลับรถเพิ่นก็เฮ็ดคักเฮ็ดแหน่เลยเนาะ
อืม
โอ้ อ๋อบ่ต้องกลับข้างล่างเนาะพี่น้องยกระดับ ขึ้นสูงแล้วก็กลับมาเลยมันจะบ่เสียเวลารถติดเนาะ โอ้ คักอีหลีพี่น้องเอ้ยนี่ เบิ่ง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 ป๊อทางนั้นก็กลับรถคือกันได้นี่เนาะนี่เนาะ
อืม
โอ้โหพี่น้องเอ้ยพู้น เสียงรถก็ดังแหน่เนาะพี่น้องเนาะ